Yakyaika เก้าสิบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ก็เนี่ยค่ะเหลือ อันนี้เที่ยวที่สองนะคะ ลงครั้งที่สอง แล้วเดี๋ยวอีกโซนหนึ่ง ก็จะเรียบร้อยแต่เดี๋ยวนะแก ไปนี่ทีหนึ่งข้างๆ โอ้ยร้อน อ๋ออันนั้นยังอีกเที่ยวหนึ่งนะคะ ไม่เดินไปแล้วตากล้องอยู่ตรงนี้แหละรอดู <laughs> ร้อน ไม่มีร่ม แดดร้อนมากดูท้องฟ้านะคะพี่พี่พี่เพื่อนๆเห็นไหมท้องฟ้าแบบโห ตาใส มากเลย สามเที่ยว มันไม่มันไม่ยาวแล้วค่ะมันสั้นๆแล้วตรงเนี้ยเหลือแค่ตรงนี้วิ่งอีก ทาง อีกครั้งอีกซ้ำอีกรอบหนึ่ง ก็เดี๋ยวฝั่งนู้นเหลืออีกโซนเดียว นะแกควบกันมา ในนู้นนะคะตุ๊บตับตุ๊บเปไปมันมันไม่ยาวแล้วตรงนี้ตะกี้แดดร้อนวันเนี้ยไม่ใช่ตะกี้ตอนเนี้ย แดดร้อนมากเลย อันนี้นะเห็นเขาสร้างเลยสร้างค้างไว้เดี๋ยวเขาเสร็จแล้วตั้งแต่เลิกแรมเลิกเลิกแรม ลิ้นพันละแรกเริ่ม แรกเริ่มแล้วตั้งแต่เขามาสร้างนะเห็นเขายังค้างแต่ไม่รู้เขาเก็บอะไร ต้นสตออุ้ยตายสตอเขา แก่ไม่มีใครกินเลยนะต้นนั้นนะคะ แต่ก่อนตรงนี้เป็นสวนยาง เออไม่เหลือจะเชื่อไม่มีใครเก็บตอแก่หมดแล้วดำหมดแล้วค่ะ โอ้ฝักมันดำหมดแล้วต้นนั้นนะคะ ไม่เหลือเชื่อ ไม่ให้เก็บกินเลยนะ ก็เอาไม่ได้เหรอ รถเคนเขาก็ยังนะ ตรงนี้คือเป็นบริษัทอะไรนะ ติดปากนิดนึง อะไรบุนเดอร์บุนเดอร์สักอย่าง มีรถเคนรถบรรทุกรถ รู้สึกมีแมคโครด้วย เค เอส บุนเดอร์เหรอไม่แน่ใจอ่ะเออหมันแหละมั้งคะ รถบรรทุกเขาก็หลายหลายคันนะ เคนก็ หลายตัว เขามาสร้างไว้เป็นสิบปีแล้ว ที่นี่รู้สึกว่าจะขายมัน โอ้สิบปีถึงไหมเดี๋ยวนึกก่อน ไม่ถึงสิบเจ็ดแปดปีค่ะประมาณนั้น อ๋อก็ขึ้นสตอแล้วอ๋อแกเพิ่งจะขึ้นนะคะ เห็นไหมหนูเป็นพยานด้วยกัน หาทางขึ้นขึ้นยังไงอันตรายนะ ขึ้นได้จริงอ่ะ โอ้แต่กล้องหวาดเสียวแล้วก็ไม่ชอบความสูง เพิ่งนึงจะขึ้นตอนสตอแก่แล้ว เห็นไหมคะสีฟ้าฟ้า คนขึ้นตออยู่ ขยายซูมดูได้นะเดี๋ยวซูมให้ดู เสือเสือเรื่องเพื่อนเหรอ เนี่ยค่ะ แต่สตอดำหมดแล้วเนี่ยฝักดำดำดำหมดแล้ว อ่ะเราดูเจ้ายักษ์เราต่อ <laughs> สตอเรา โอเคสตอเราพูดผิด <laughs> ฟังเวอร์สตอเพื่อนอ่าเจ้ายักษ์เรา ดูเจ้ายักษ์เราต่อนะคะสตอเขาดำหมดแล้วเนี่ยฝักดำหมดแล้ว มันแก่จัด ถ้าถุงมันมันร่วงหล่นลงมาที่อยู่บนหลังคามันเป็นหมานตอไม่ได้แล้วเพราะมันอยู่บนหลังคาถ้ามันหล่นป่าป่าพื้นใช่ไหมคะหล่นที่พื้นมันเป็นหมานตอไงมันสุก ยังเหลือ นี่นะคะเราก็เหลืออีกโซนหนึ่ง โซนนี้รู้สึกจะไม่กว้างแต่ก็วิ่งสามเที่ยวเหมือนกันนะ ยาก อ๋ออันไหนที่เก็บได้แกก็เก็บนะคะแต่ที่ แต่น่าจะแก่จัดแล้วนู่นตรงนู้น ขอไอ้ที่ไม่แก่ดูค่ะดำหมดแล้วไม่แก่เลย สุก มันไม่แก่นะมันสุก ปีนขึ้นได้แล้วน่าจะปีนขึ้นเนาะแล้วก็เกี่ยว แต่ตากล้องบาดเสียวค่ะแค่ขึ้นไปก็ สูง เอาละค่ะตอนนี้ไปหวังเอิดตอเขา เอาละค่ะวันนี้ก็เดี๋ยวตอนนี้ไม่ใช่วันนี้ให้นาแกลากๆไปของแกใกล้ละมันก็ลากอีกอย่างละสองเชือกพบกันคลิปหน้านะคะ Yakyaika T-S เก้าศูนย์ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนที่กดติดตามนะคะขอบคุณคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะ ยักษ์ใหญ่ T-S เก้าศูนย์สวัสดีค่ะ เสียดายเนาะ